เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนติดตั้งพัดลมโคจรติดฝ้าของ Hatari ขนาด 16 นิ้ว ผมได้มาในราคา 1,100 กว่าบาท โดยที่ผมจะเดินสายไฟมาจากปลั๊กตู้เย็นนะครับ ตัวพัดลมก็จะเป็นแบบปลั๊ก 3 ขา รุ่นนี้จะสั่งการทำงานด้วยรีโมท และจะใช้เพลทตัวนี้ล็อกพัดลมกับตัวฝ้านะครับ ผมจะติดตั้งภายในห้องครัวนะครับ ก่อนอื่นต้องวัดหาตำแหน่งที่เราจะติดตั้งนะครับ
ตัวพัดลมค่อนข้างหนัก เราไม่สามารถยึดติดกับฝ้าได้โดยตรงนะครับ
ผมจะเอาแผ่นเพจยึดกับไม้แล้วก็ซ่อนไว้อยู่ใต้ฝ้าอีกทีหนึ่งนะครับ
ผมจะเดินเต้ารับไว้บนฝ้าเลยนะครับ ขั้นตอนติดเพลทไว้กับไม้ ผมแนะนำให้เจาะนำร่องไปก่อนนะครับ มันจะทำให้เรายึดสกรูได้ง่ายขึ้น หลังจากนั้นผมก็จะลองเอาพัดลมมาแขวน เมื่อเราทดลองปรับทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราประกอบโครงประกอบใบพัดเข้ากับตัวพัดลม
ตอนที่เพื่อนๆเลือกซื้อพัดลมมันจะมีอยู่ 2 รุ่นนะครับ รุ่นที่ควบคุมแบบสวิตช์ติดผนัง กับรุ่นที่เป็นรีโมท
ก่อนที่เราจะทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับไฟฟ้า แนะนำให้สับคัทเอาท์ลงทุกครั้งนะครับ
เราสามารถปรับองศาของพัดลมได้ตามในคลิปเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ